เอา อย่าเพิ่งให้ประธานจับนะให้ครูเมย์จับก่อนเอาท่านประธานจับก่อนเดี๋ยวหาตัวท่านประธานไม่เจอนะเอาครูเมย์ จับขึ้นมาหนึ่งใบครับ เจ้าดอกเออ เตรียม เจ้าดอก ดอกอะไรดอกอะไรดี ที่มันเป็นสระโออ่ะ เจ้าดอก ชมพู ขอเชิญหมู่สิงโต ออกมาทำการแสดงเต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 งเฮ้ยยืนตรงตรงนั้นก่อนยืนตรงยืนตรงปุ๊บ ยืนตรง ยืนตรงครับ อ้าวนายโม นายโม ทำมัธยหัสหนึ่งครั้งปุ๊บมือลงแล้วก็มารับไม้ ปุ๊บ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  เอาเริ่มเลย เริ่มเลยเริ่มเลย อะไร เอาเลยเหรออุ้ย เอาหนึ่งตัวไปอยู่ใกล้ๆกัน เอาเลยครับ โอ้โห มองมาทางนี้เจอคนมา ให้กำลังใจเยอะมากตกใจเลยเนี่ย คือภาพกันมาหลายเนี่ย เขามีอย่างเงี้ยมาเนี่ย มันบ่เต็มที่นะ หมดไปแล้ว1 นาทีถ้าพอเป่านกหวีดปี๊ดเนี่ยไปไหนก็ไปเลยนะ เอานะตอนนี้จับเวลาแล้วนะ
เล่นอะไรกันดีเพื่อนๆ อีวาซ่อนผ้าไหม ได้ ได้ อะไร อีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังไว้ให้ดีจะตีหลังเธอ
ให้ออกมาแสดงออกมาเล่นอีกนะตรงนี้เนี่ย
มันทำหนูอ่ะ ขอโทษกันสิ เราขอโทษนะ เล่นอีกครั้งหนึ่งนะ
อีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังให้ดีฉันจะตีก้นเธอ
พอเริ่มรู้แล้วว่าละครเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องละครพื้นบ้าน ออกมาเขาก็เล่นอะไรที่เป็นกิจกรรมพื้นบ้าน
อะไร
สงสัยมัดมือแล้วนี่มัดมือ มัดมือนะ ระวังตำรวจนะ
อีวอนโซนพาตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉัน ที่มันเดิน
เอ๊ะครูมีให้หัวข้ออะไรเข้าไปนะ ทีหลังให้ไปได้ตามไปดูด้วยนะโอ้โหท่านผู้ชมเยอะมากเลยตัวนี้เขามาเล่นอีมอนทอนมา ปีดหมดเวลา เข้าที่ เข้าที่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  หมู่สิงโตนั่งลง หมู่สิงโตนั่งล ง หมู่ที่จะออกมาชื่นชมหมู่สิงโตก็คือหมู่สงกรานต์ ในหมู่สงกรานต์ชื่อหมู่อะไรนะ สุนัขจิ้งจอกอ้าวในหมู่สุนัขจิ้งจอกวิ่งมาตึบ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 หยิบไม้มา อ้าวฟังนะ ฟังนะ สงกรานต์พูด พี่น้องลูกเสือ
พี่น้องเสือ
พี่น้องลูกเสือ
พี่น้องลูกเสือ
โปรดยืนขึ้น
โปรดยืนขึ้น
ยกเว้นหมู่สิงโตหมู่สิงโตไม่ต้องยืนทั้งหมดยืนขึ้นครับ แล้วกล่าวคำชื่นชม
เยี่ยมมาก
แล้วกล่าวคำชื่นชม
เยี่ยมมาก
อย่างเราพูดตามผอ.ก่อนสิโอ้ยพาทำตั้ง3 ปีดูเนี่ยมันอยู่ป.6 แทนที่จะพีคปีนี้โอ้ย สักทีดีไหมเนี่ย แล้วกล่าวคำชื่นชม
แล้วกล่าวคำชื่นชม
ตามข้าพเจ้า
ตามข้าพเจ้า
3 ครั้ง
3 ครั้ง
ด้วยคำว่า
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเอานับ1 2 3
เยี่ยมจริงๆเยี่ยม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มือขวากำแล้วก็ไว้ที่ อกซ้ายฝั่งหัวใจ เยี่ยมจริงๆนะแล้วก็ผายไปหาหมูสิงโตเอ้าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆแล้วก็นั่งลงนั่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 งหมูสิงโตยืนขึ้น